รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงหอมาม่าโฮมแล้วนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุก็คือบริเวณชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปตามล่า กันเลยว่า เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
สวัสดีครับ นี่คือทีมงานแปวTV จะเห็นสภาพ หอพักมาม่าโฮมนะครับ วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เหตุการณ์ระทึกใจขึ้น เราจะไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุขึ้นนะครับ บริเวณนี้เป็นด้านหลังของหอพักมาม่าโฮมนะครับ ที่ เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ก็คือเกิดเสียงระเบิดขึ้นสามครั้ง จากบริเวณด้านหลังนะครับ ดังสองครั้งข้างหน้าครั้งหนึ่ง สำหรับที่ผมได้ไปสำรวจมานะครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คาดว่าเสียงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการยิงกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ ยังไงเราไปสัมภาษณ์คนที่พักอยู่ที่หอนี้กันเลยครับ เราก็ได้มาถึงหน้าห้องของผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์นะครับ เราจะไปสัมภาษณ์กันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตามมาเลยครับ ดู จากสมาชิกหอแล้วนะครับ ยังเกิดอาการหวั่นผวายังกลัวอยู่นะครับ ไม่ยอมปริปากให้ใครฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็น่าสงสารจริงๆ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากที่ผมได้รับทราบข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผ่านทางระบบ Facebook ผมนะครับได้มาสำรวจพื้นที่แล้ว บรรยากาศมาม่าโฮมนะครับไม่เหมือนเดิมจริงๆครับ บรรยากาศเงียบสงบมากร้านเกมที่เคยเปิดนะครับวันนี้ก็ปิด วันนี้นะครับพวกเราจะมาตามล่าท้าหมีอ้าวไม่ใช่ตามล่าหาหมีกันนะครับ ว่าวันนี้หมีแพนด้าเขาอยู่กันที่ห้องใด จากเหตุการณ์ดังกล่าว สรุปได้ว่า สถานการณ์ตอนนี้ ยังเงียบสงบ และหวั่นผวากันทุกฝ่าย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ทีมงานแปวTV จะนำเสนอในตอนต่อไป